อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง YAMAHA นะครับ เป็นรุ่น เอ็น เอส หกเก้าศูนย์ Series สาม นะครับผมเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขาแล้วครับผมเนี่ยนะฮะของ YAMAHA เขาเลยนะครับผมนี่นะฮะ integrated amp ที่ใช้ลองเป็น P I T Audio ครับรุ่น Nova นะฮะเนี่ยครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะอ่าเนี่ยนะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ของแต่ละข้างสวยมากนะครับ ตัวนี้นะฮะหายากกันนะฮะนะฮะ
放雪落天
อ่าหกเก้าศูนย์นะฮะ
际，
นี่ครับอ่า
令人更抒情。
เนี่ยนะฮะ serial number ตรงกันนะครับ L กับ R นะฮะ
红
อ่าเนี่ยนะฮะ
颜多归期，
แล้วก็สามารถปรับ mid range กับ high level ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองลองทีละตัวเลยนะครับ
英雄花间意。
นี่นะฮะอันนี้ออกแต่ woofer นะฮะออกแต่ woofer นะครับอ่าเดี๋ยว mid range ตัวนี้ฮะ
谁知明日事里
นี่นะฮะ mid range ตัวนี้นะฮะ อ่าปิดครับ
太上
อ่าอันนี้อ่า tweeter ครับนี่ครับ ออกตัวนี้นะ
歌声与君情
อ่าเนี่ยนะฮะอ่าปิดครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ครับ นี่ mid range นะ
重提，
เนี่ย mid range นะครับ ตัวนี้นะ
日不问
อ่าเนี่ยอ่านี้เลยอ่า tweeter ครับ
天下
นี่นะครับตัวนี้นะ
皆情。
อ่าเปิดพร้อมกันครับ
英雄花间
นี่นะครับ
意，
เสียงดีมากๆนะฮะ
何惧人
อ่า
心？谁知明日事。
ข้างหนึ่งหนักมากๆนะครับ ตัวนี้ เสียงดีมากๆนะครับ อ่า โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ